เปิดมากับเช้าวันหนึ่งกับบ้านของไอ้แตงโม กินกาแฟร้อนๆสักแก้วนี่มันอร่อยจริงๆ อร่อยมาก
ตัว
อ้ายดื่มกาแฟยามเช้าเลย แป๊กแป๊กแป๊ก เสียงใครวะ ลองหันไปดูดิ อ้าวนี่เสียงเจ้าอ้าวไอ้โพดมันทำอะไรเนี่ย ไอ้เพื่อนเราวันนี้มันจะมาหาไอ้คอนไอ้เนี่ยไอ้บัมกินเนี่ยไปหาไหมหามันเปล่าเพื่อน โอเคได้ไปกัน เป๊ะเอากระจกไม่แตกเดินออกไปได้ เป้งโอเคมาแล้วเพื่อน นายโหดไปไหมเนี่ยเดี๋ยวรักษาตัวแป๊บนึง โอเคมาแล้วเมื่อกี้ตกทีแรงไปหน่อยแค่หันไปทางโน้นไปเดินไปตามหาไอ้ฟักไอ้ทองกันโอเคมีรอยอย่างนี้นะ นี่ไปดีกว่า หามาเร็วโอเค ไปหาไอ้พวดไปหาไอ้ทองกัน เอ้ยว่าไงทอง ว่าไงพวกนาย ฉันมีอะไรจะบอกด้วยแหละอะไรล่ะ แม่ว่ากู อ้าวเอาแล้วไอ้คนหายไปแล้วเหรอ อ๋อสงสัยมันไอ้นั้นแล้วมันหนีกลับบ้านไปแล้ว ฉันจะนายตามมันนะไอ้บักแตงโมเดี๋ยวฉันจะพาไปดูศพซากศพที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปกัน
คนติดตามน้อย
เพื่อนเดี๋ยวเราเดินกันไปเลยนะโอเคไหมโอเคได้ เริ่มเดินได้ไปเลยโอเคเพื่อนไปกัน เรารู้ทางอยู่นะมันอยู่ด้านหน้านี่แหละไปพวกเราลองเดินกันไปดู ลาลาลาทางนี้ดูเงียบๆแปลกๆแฮะ ตอนนี้กี่โมงเพื่อน ประมาณ4 ทุ่มอ่ะ เดี๋ยวนะนายพาฉันมาเดินตอน4 ทุ่มเลย เกินไปแล้วมั้ง ไปเลยเดินเดินเดิน แต่เอ้ยทำไมมันไกลจังเลยอะเพื่อนจะเริ่มขี้เกียจแล้วนะเฮ้ยอะไรขาวๆอันใหญ่ๆอะ หยุดก่อน เฮ้ยเพื่อน
เอาหน้าไปสำรวจตรงนู้นอะไรว่าเวลา
ทำไมมันตัวใหญ่จังอะ โอ้โหเพื่อนนี่มันตัวอะไรเนี่ย แม่งตัวใหญ่มาก แค่เราตัวเราก็ไม่เท่าเท้ามันแล้วเนี่ยโอ้ my god เราจะฉันเราไปต่อยมันดูนะว่าขามันจะเป็นยังไง โอเคไหม โอเคได้ แปะโอ๊ยเต็มหน้าเลย ตัดมาตอนที่มาดูไอตัวของไอโครงกระดูกยักษ์เนี่ยมาดู เฮ้ยเพื่อนทำไมขาอยู่เนี่ยทำไมมันเริ่มเหมือนเข้าใกล้ตัวเรามากงั้นล่ะ เฮ้ยพวกเรารีบๆช่วยเอ้ยเนี่ยหัวโคกแม่งเลย นี่กระโดดทีบ ตัดภาพมาดูตอนที่ตัวของไอ้ไททันยักษ์เนี่ย ตัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ว้าว มีดาบปักอยู่กลางตัวเช่นซึ่งไอ้ตัวนี้ก็ตามมาเมื่อ 30 ล้านปีแล้ว หัวมันก็ขาดอยู่อย่างเงี้ยเป็นเวลานานเดียว แล้วก็ไอ้ทองกับไอ้แตงโมเนี่ยมันพี่เรียนมาเจอ และตอนนี้ก็ได้ตัดจบไป EP ต่อมาแล้วว่ารอได้พรุ่งนี้ บ๊ายบาย ไปละ